อีกบาน ความโกรธของเจ้าจะทำให้เจ้าลำบากเข้าสักวันหนึ่งนะทำไมถึงหัวเสียกับเรื่องเล็กๆนี่
เรื่องเล็กๆงั้นเหรอคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆงั้นเหรอท่านแม่พวกนั้นเอาห้องเล็กๆให้เราอย่างกับทาสเลย ท่านแม่ก็รู้ดี ข้าออกกำลังกายทุกวันแม่ว่าห้องแค่นี้มันพอหรือเปล่าข้าจะออกกำลังกายได้ยังไงในห้องแคบๆแบบนี้ข้าจะฝึกการต่อสู้ยังไงแม่จะให้ข้าไปตากแดดไหม
อดทนหน่อยสิจะโวยวายไปก็ไม่ดีนะ แม่จะไปบอกราเซียเอง ราเซีย ข้าจะพูดตรงๆนะความโกรธของอิกบานั้นมีเหตุผล เขาห่วงเรื่องสุขภาพของตัวเองอย่างมากเลยนะ บอกข้าหน่อยได้ไหม ว่าห้องแคบๆแบบนี้จะออกกำลังกายได้หรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงหรอกนะท่านป้า ข้าจะเอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากห้องนี้ให้หมด จะได้มีที่ว่าง เพื่ออีกบาว
ถึงแม้จะเอาของออกไปห้องขนาดนี้ก็เหมือนเดิม เจ้าไม่เข้าใจข้าราเซียข้าต้องการห้องใหญ่กว่านี้ใหญ่เท่าของห้องสุลต่านอัลทมัต จะให้ข้าไปนอนห้องสุลต่านก็คงไม่เป็นไรใช่ไหม
ห้องของท่านพ่อเหรอ
ทำไมล่ะ ข้าขอมากไปหรือไงทำไมเจ้าสองคนถึงมองข้าด้วยสายตาแบบนั้น ถ้าไม่ใช่ห้องของสุลต่าน เจ้าก็ต้องหาห้องใหญ่พอๆกับสุลต่านให้ข้าหรือว่าห้องทุกห้องในวังเล็กๆของเจ้า มันเล็กไปหมดทุกห้องเลยอย่างนั้นเหรอ
ท่านอิกบาล ถ้าท่านต้องการ หม่อมฉันเป็นคู่ซ้อมให้ได้นะพะยะค่ะ
โอ้โห โอ้ เจ้าจะสอนข้าออกกำลังกายอย่างนั้นเหรอหึ เอาทูเนียข้าจะโจมตีอย่างแรง และเจ้าก็จะต้องตาย
เอาเลยพะยะค่ะ มาฝึกกันดีกว่า
อันโทเนีย เจ้าว่าอะไรนะ
ไม่มีปัญหาหรอกนะ หม่อมฉันก็แค่อยากจะรู้ว่า เอ็กบาวแกร่งแค่ไหนกัน
ทำไมเจ้าถึงอยากจะให้ข้าอับอายต่อหน้าประชาชนของที่นี่นักล่ะ
ข้าทำตามใจใจข้าทำตาม มันเป็นธรรมชาติของอัลทูเนียอยู่แล้ว เพื่อท่านไง
หมอ หมอ ข้ามีสมุนไพรพวกนี้ส่งจากเคอร์คิสถาน สำหรับองค์สุลต่าน เอาไปให้ท่านด้วยนะ
ไม่ต้องหรอกพะยะค่ะท่านสบายดีสุขภาพดีมากๆเลย ท่านสุลต่านยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงอยู่
สุขภาพดีตรงไหน เวลาจะหมดลงแล้ว สุขภาพของท่านทรุดลงทุกที ข้ารู้ว่าอาการเป็นยังไง เจ้าเป็นหมอภาษาอะไร เจ้าจะหมดหวังง่ายๆได้ยังไงกัน ยาตัวนี้ กับคำอธิษฐานของข้า มันจะได้ผลอย่างแน่นอน ไม่ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่ แต่ข้าเชื่อว่าถ้าสุลต่านจะหายเป็นปลิดทิ้ง แต่อย่าไปบอกใครเขาล่ะ ประชาชนจะได้ลือเรื่องนี้
หม่อมฉันยินดีที่ได้เห็นว่า ท่านอุทิศและรักษามีของท่านขนาดไหนสุลต่านนั้นเออ ท่านอยู่ได้อีกแค่ไม่กี่วันหรอกพะยะค่ะ เขากำลังตายลงในทุกๆวัน ถึงอย่างนั้นท่านยังคงเชื่อว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อ หม่อมฉันหวังว่า หวังว่าโชคชะตาของท่านจะช่วยให้สุลต่าน ชนะโรคภัยที่อยู่เหนือความรู้ของหม่อมฉัน
อีกบานดึงแรงเลยนะ แรงอีก เยี่ยมมากแรงอีกสิ เยี่ยมมากเอาอีกสิ
ดีมากแอนโทเนียเก่งมาก
เอาละอิกบาล เชื่อหรือยังว่าเดลีนั่นแกร่งกว่ามุลตัน
เก่งมาก
อืม โอ้ เฮ้ย
ท่านกล้าหาญอิกบาล ท่านแข็งแกร่ง หวังว่าท่านจะไม่บ่นเรื่องห้องเล็กเกินไปอีกนะ
เจ้าพูดถูก
อืม
เก่งมากอาทูเนีย ข้าต้องพูดว่า เจ้ามีพรสวรรค์เอามากๆ ข้าเพิ่งรู้จักชื่อเจ้า ไหนเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเองให้ฟังหน่อยสิ เจ้าเป็นใคร เป็นลูกเต้าเหล่าใคร และมาจากไหน บอกข้ามาที อืม
ข้าผิดเองแหละท่านป้า เออข้าต้องขอโทษด้วย ข้าลืมบอกไปว่าที่จริงแล้ว ข้าจะแต่งงาน กับอันโทเนีย คนนี้ อันโทเนียคือ คู่หมั้นของข้า
งั้นเหรอ
ยินดีด้วยนะ ราเซีย
สุลต่านเรียกตัวทุกท่าน เอ่อ ท่านกำลังรออยู่ที่ห้องอาหาร ขออภัยที่รบกวนนะเพคะ หม่อมฉันขอตัวก่อน
ไม่ฟาติมา พาราเซียไปที่ห้องอาหารกับญาติๆสิ ข้าไม่มีอะไรจะพูดกับนางแล้ว
สุลต่านเอาธรรมัสกำลังจะตาย เขามีเวลาเหลืออีกแค่ไม่กี่วัน ไม่มีใครรู้ด้วย ไม่มีใครรู้ด้วย
ท่านแม่ก็จะเป็นได้แค่แม่ม่ายของเขา และท่านแม่ก็ยังไม่ตายซะด้วยสิ <laughs>
ให้ศัตรูตายไปสิ ข้าไม่สนว่าสุลต่านจะตายหรือไม่ตาย
หมายความว่ายังไง
สุลต่านเปลี่ยนใจแล้ว ข้าเข้าใจว่าสุลต่านกำลังคิดอะไรอยู่ จนเลิกพูดไร้สาระได้เถอะนะ แล้วปล่อยให้ข้าวางแผน ข้าจะได้เข้าใจว่า ทำไมสุลต่านถึงเชิญญาติๆมา ข้าคิดว่าข้าเดาถูกนะ สุลต่านต้องการให้ลูกชาย ของพวกนั้นเป็นหนึ่งเดียวกับเรา